เหล่าพลรมสืบเนื่องมาจากทหารพราน จากฟ้าทะยานสู่ที่หมายพิฆาตไพรี
กราบเรียนสมาชิกชมรมรบพิเศษพลร่มป่าหวายทุกท่าน ขอเชิญสมาชิกร่วมงานรวมพลคนป่าหวาย ประจำปี 2568 ณ สโมสรค่ายวชิราลงกรณ์กรมรบพิเศษที่ 1 จังหวัดลพบุรี ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 นับเป็นวันครบรอบ 56 ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงเสด็จมากระทำพิธีเปิดป้ายค่ายวชิราลงกรณ์เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2512 ปีนี้ชมรมจัดงานเป็นปีที่ 8 นับตั้งแต่ก่อตั้งชมรมเมื่อปี 2560 ซึ่งชมรมได้มีหนังสือเชิญไปถึงอดีตผู้บังคับหน่วย อดีตผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 1 ที่ผ่านมาให้มาร่วมงาน ซึ่งแต่ละท่านยืนยันว่าจะมาร่วมงานแน่นอน และในปีนี้ชมรมได้จัดทำสูจิบัตร สวยงามนะครับ แจกให้กับทุกท่าน หวังว่าคงจะได้พบกันในวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอบคุณครับ
เหินลมลงสู่สมรภูมิพร้อมพระสมัครมัน มีและด้วยใจจงกระโดดลงร่วมกันเข้าประจันปัจจาพิษไปทุกทิศโลหิตอาภา อาธิปไตยคงสายลงยศเป็นพระดอนดังพี่น้องร่วมอุทธรเรานี้จะต่อกรจนมรณาสีของมาลา เข้มแดงยิ่งกว่าเลือดนั้นดังเป็นสัญลักษณ์อัน เอกทหารชาญชัย